อันนี้นะคะก็เป็นมะพร้าวมาจากประเทศไทยเลยค่ะ ก็มาเสิร์ฟที่ร้านไทยแบบนี้นะคะ และที่สำคัญวิธีการเปิดของเขาไอเดียมันเก๋มาก มันอยู่ตรงที่ว่าเรา อันเนี้ยดึงออกใช่ไหมมั่งใช่ปะ นี่เป็นไงต่ออะแล้วก็อะไรทุกคน จะทำให้ดูนะคะ ไอเดียเขาเก๋กูดมากนะ ดู โอ เอ็ม จี ทุกคน มันคือมะพร้าวไทยเลย fresh มากค่ะ ค่ะทุกคนเมนูอาหารของครีมก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยที่ดูไบค่ะ คือเมื่อฟังอย่างเงี้ยทำให้แบบนึกถึงบ้านเลยอะทุกคน คือแบบไม่ต้องบินกลับดูไบเอ้ยผู้ผิดไม่ต้องบินกลับไทยนะ อันนี้คือร้านอาหารไทยจริง ๆนะคะ ที่อยู่ที่ดูไบและรสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูจากหน้าครีมแล้วกันนะคะ อืม คือแบบรสชาติมันไทยมาก อืม อร่อย ต่อแล้วค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่ขาดไม่ได้ นี่ค่ะ หอยจ้อ อะไรนะคะอ๋อขอโทษค่ะไก่จ้อ ค่ะ ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดไก่จ้อนะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริง นี่ไม่ได้อวยนะ อร่อยจริง เขาบอกว่าจริงๆเป็นหอยแมงภู่ทุกคน แต่ว่าเราเอามาแบบ adapt ประยุกต์ความเป็นไทยนะ ไปดูนะคะ จะอร่อยขนาดไหนนะ อืม รสชาติอ่ะ ก็คือมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็เหมือนทำยำๆคล้ายๆพลากุ้งนะคะ แต่เป็น หอยนิวซีแลนด์ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ อืม คือรสชาติมันดีมาก คือแบบยำ อืม อืม มีความนัวและละมุนจริงๆ อีกอันหนึ่งปลาร้า ซึ่งจริงๆ หากินยากนะคะในดูไบ ปลาร้าที่นี่คือเด็ด อืม ฟินอะละมุน ชอบ ชอบมาก รสชาติคือใช่เลย งั้นคิงก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าใครอยู่ดูไบก็แวะมาได้นะทุกคน คือตรงนี้มันใกล้ๆกับลาแมเลยค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์กับเจ้าของร้านกัน เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนไทยนะคะ
A few minutes later.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะก็จะเป็น talkwithcream เหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้พี่ครีมอยู่ที่ดูไบ เราจะมาฟังเรื่องราว inspiration นะคะของนักธุรกิจ หรือว่าเจ้าของร้านอาหารต่างๆ ในดูไบนะที่เป็นคนไทยไปฟังเรื่องเล่าของเขา แล้วเรานำเก็บมาลองประยุกต์ใช้ตามนะคะเผื่อน้องๆ คนไหนสนใจอยากทำธุรกิจในดูไบหรือส่งออกอะไรอย่างเงี้ยจะได้ได้ไอเดียด้วยค่ะ วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับคุณดีนเจ้าของร้านอาหาร
สวัสดีครับ
คุณชายค่ะ
ครับผม
ตบมือหน่อย
ครับ
อยากทราบอะว่าทำไมที่มาที่ไปถึงได้มาเป็นชื่อ คุณชาย
คุณชายนะครับส่วนตัวแล้วชอบชื่อนี้ครับคุณชายมันดูมันดูดูดีอะครับคุณง่ายแล้วก็เราอยากจะเสิร์ฟคนที่มาทานข้าวในร้านเราเนี่ยดังคุณชายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหุ้นส่วนของเราเนี่ย
ค่ะ
look like คุณชายมาก
หลัก basic อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะสำหรับใครที่อยากมาทำธุรกิจที่ดูไบ you จะต้องมี partner คนเอมิราตีอย่างน้อยหนึ่งคนแต่สัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะเขาก็หักอาจจะหักไปประมาณแบบ
ๆหนึ่งคนใช่ครับ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ดีลกับ
ครับ
agreement เขานะคะ
อ่าใช่ครับ
ดีนดินเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า ดีนเคยบอกคิมว่าการที่เรามี partner ที่ดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ใช่ครับมากๆครับจริงๆแล้วเรื่อง partner เนี่ยมันเป็น key of successful เลยก็ได้ครับ partner เนี่ยหลักๆแล้วเขาต้องมี
อืม
connection
ค่ะ
อ่า connection นี่สำคัญมากในการทำธุรกิจที่ดูไบแล้วก็ความจริงใจระหว่างเรากับเขาเนี่ยตรงไปตรงมาใช่
โอเค ก็คือนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าดีนก็เลยเปิดร้านคุณชาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรดีนมีไอเดีย
อ่าคือแรกๆเลยเนี่ยเอาเริ่มแรกๆเลยแล้วกันนะผมเรียนที่นี่แต่ว่าไม่ได้มี
ค่ะ
background เกี่ยวกับธุรกิจหรือร้านอาหารเลยแต่ผมมี connection ที่ดีเราก็เลยเอา connection ที่มีเนี่ยรวมทีมเป็นร้านอาหารคุณชายครับ
แล้วตอนนี้ร้านอาหารคุณชายเปิดมาได้กี่ปีแล้วคะ
ครับ สาขานี้ครับเดือนหน้าครบสองปี
สองปี
ครับสองครบสองปีแล้วก็มีสาขาสองที่เพิ่งเกิดใหม่ครับได้สองเดือนที่อัลบาชามอล
โอเค แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าถึงร้านจะเปิดมาเพียงสองปี
ครับ
แต่ว่าเราได้รางวัล
โอ้ครับผม
ยิ่งใหญ่นะรางวัลเนี้ย
อ่ายิ่งใหญ่ครับครับ
รางวัลอะไรคะ
เป็น Time Out ดูไบครับ Time Out Restaurant ดูไบ
โอเค ถ้าใครไม่รู้จัก Time Out เดี๋ยวครีมจะขึ้น tie-in ให้ดูนะ Time Out จริงๆก็เป็นเหมือนคล้ายๆ
ได้จัดไป พิงอย่างนี้ป่ะพิง
เชล <laughs> คล้ายๆอารมณ์แบบเชลชวนชิมบ้านเราปะอารมณ์ประมาณนั้นปะ
อ่าครับครับใช่ครับ
แต่ที่นี่เราใช้ Time Out นะคะอาหารร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ
Time Out อ่า ต้องมาครับต้องมา
และเชฟที่นี่ก็ใช้เชฟคนไทย
เชฟไทยใช่คนไทยหมดเลยครับคือ
ไม่ใช่เชฟฟิลิปปินส์
เอ่อเชฟอินเดียอย่างนี้คือเราเนี่ยจุดแข็งของเราก็คือว่าทุกคนในร้านเนี่ยเป็นคนไทยหมดเลย
<laughs> อ๋อ
ใช่ครับเป็นคนไทยหมดเลยทั้งเชฟแล้วก็พนักงานเสิร์ฟ
อาหารเมนูแต่ละอย่างเนี้ยชื่อเมนูของเขาก็ไม่เคยซ้ำกันนะทุกคน
ครับ <laughs>
ไม่ซ้ำกับที่อื่นนะคะอืม
จริงใช่ครับ ก็วันนี้ที่เพิ่งชิมมาใช่ไหมเป็นหอยนิวซีแลนด์
เออหอยนิวซีแลนด์
จำชื่อจำชื่อได้ไหมจำชื่อได้ไหม
Full Moon
Full Moon Full Moon นี่เป็น signature ของร้านเหมือนกันครับไม่มีที่ไหนเคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่มีชื่อนี้มาก่อนบางคนนี่ขับรถมาจากอัจมานมาจากชาจ้าเพื่อมากินหอย Full Moon กับต้มยำคือสบายใจมาก
แต่ที่นี่อร่อยจริงต้มยำอ่ะคิดว่าอร่อยกว่าร้านอาหารไทยในกรุงเทพบางร้านอีกนะ
<laughs> อ่า
ตะกี้กินแล้วเกลี้ยงด้วยแล้วก็เวลาจัดจานของเขาอ่ะ inspiration ในการจัดจานตกแต่งอาหารนี่คือแบบ
ครับ ครับเอ่อผม
ดีมาก
ผมโชคดีที่ได้เชฟแต่ละคนคือตั้งใจทำงานแล้วก็ได้มือดีมือแกะสลักที่ดีส่วนใหญ่เชฟเนี่ยคือผ่านงานโรงแรมมาหมดแล้ว
อืม ก็คือเชฟอ่ะ import มาจากประเทศไทย
Import ใช่ครับเชฟแล้วก็พนักงานเสริมด้วย
และเนี่ยที่สำคัญนะคะ ดีนกับพี่ครีมเนี่ยพี่ครีมเปิดโรงเรียนใช่ไหมส่งน้องมาเรียน Work and Study ดูไบ
<laughs>
เนี่ยถ้าแบบ
โอเค
week week หน้าหรือว่าแบบปีหน้าดีนขยายสาขานะคะ ดีนก็จะเอานักเรียนจากสถาบันของพี่ครีม
ใช่
agent พี่ครีมนะคะ
อ่า
มาทำงาน
อ่าโอเค
ใช่ไหมดิว
โอเคโอเคอันนี้ต้องดูต้องดูกันครับได้อยู่ครับใช่ใช่
ใช่ อันนี้เราก็ดิวกันไว้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ก่อน
ดิวกันไว้ก่อน ใช่ แล้วก็ให้น้องเขามาสัมภาษณ์นะคะ
อ่ายินดีครับยินดีต้อนรับเพราะว่าเราให้โอกาสกับคนไทยอยู่แล้วเพราะว่าคนที่คนที่มาที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเก่งกันอยู่แล้วใช่ครับแต่เราให้โอกาสเขา
ใช่ อืม อืม
คนที่ตั้งใจอยากจะทำงานเขาที่มีเป้าหมายเราก็ให้ให้โอกาสเขา
สุดท้ายแล้วเล่าให้ฟังหน่อยไหมว่าเคยเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมตั้งแต่เปิดร้านมา
จริงๆอุปสรรคเนี่ยมันมีทุกที่แล้วก็มีตลอดเวลาอยู่แล้วครับอุปสรรค
ที่แบบว่าไหนเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยแบบอยากรู้ความน่ารักของลูกค้าอาหรับเอาเรื่องที่แบบน่ารักที่สุดของลูกค้าอาหรับเล่าให้ฟังหน่อย
อุปสรรค น่ารักที่สุดเหรอคือคนอาหรับเนี่ยเขาเขาจะ take care ครอบครัวเขามากรรักครอบครัวเขามากเวเวลาเขาดูไปดูร้านเนี่ยเจอร้านผ่านโซเชียลมีเดียใช่ไหมเขาจะมาชิมก่อนมากินกับเพื่อนหรือมามากินคนเดียวกินเสร็จปุ๊บเฮ้ยร้านอาหาร
อืม
you อร่อยกินเสร็จแล้วนะร้านอาหาร you อร่อย
อ่า
next time I will bring my family
แล้วบิงปะหรือว่าไปเลยอ๋อโอเค
ก็มาจริงคือถ้าแกพูด ถ้าแกพูดอย่างนี้นี่แสดงว่าร้านอาหารคุณเนี่ย the best แล้วพาครอบครัวมาคือกว่าจะพาครอบครัวมาได้เนี่ยร้านอาหารต้องสะอาดต้องอร่อยต้องคือว่าครอบครัวเขาต้องภูมิใจต้องพอใจ
อ๋อ อ๋อ
คือได้คือได้ยินแค่นี้เนี่ยเราก็เราก็ดีใจแล้วอ่ะอ่าจะมาไม่มาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็มามาทั้งครอบครัวครับ
happy แล้ว โอ้ยอันนี้ถือว่าดี
ใช่
อันเนี้ยเป็นคิดว่ามันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะถ้าคนทำ
ใช่ครับ
business ของแต่ละประเทศเราก็จะต้องรู้นิดนึงว่าลูกค้าเราชอบอะไรต้องการอะไรประเภทแบบไหน
ใช่ ใช่ครับ
โอเคแล้วปัญหาเคยเจอไหมปัญหาที่แบบหนักที่สุดตั้งแต่เปิดร้านอาหารมาเคยมีไหมคะ
หนักที่สุดเหรอ ก็ช่วงช่วงเปิดร้านแรกๆอะครับ
อืม
เราไม่มีประสบการณ์เลยใช่ไหมเรื่อง contractor เรื่องรับเหมาเอกสารนู่นนี่นั่น มันก็อาจจะงงๆต้องทำการบ้านมาหนักนิดนึง
ค่ะ
ครับแต่ก็ผ่านไปได้
ปกติแล้วอะ จริงๆการทำธุรกิจที่ที่ดูไบอะ
ครับ
กับที่ไทยยูมองว่ามันคล้ายกันไหม
ที่ที่ไทยเนี่ยผมยังไม่เคยทำธุรกิจที่ไทยนะแต่ว่าผมมองว่ามันก็
อ่า
ต่างกันอยู่แล้ว อย่างที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นบล็อกเกอร์เน้นโซเชียลมีเดียมาก
เออแต่ที่นี่เออพี่คิมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะ
อ่าใช่ครับ
อย่างที่ไทยใช่ป่ะเราก็จะแบบเล่นโซเชียลบางอันแต่บางอันที่ไทยเล่นน่ะที่ดูไบไม่เล่น
โซเชียล อ่าใช่ครับ
อ่านี่พี่คิมบอกก่อนเพราะว่าตัวพี่คิมเองก็เคยเป็นดูไบอินฟลูเอนเซอร์ที่เดียวแต่ที่เนี่ย local เขาจะเล่นอ่ะอินอินสตาแกรมอันนี้เป็น
อ่า Instagram
main แล้วก็พวก Snapchat
ครับ Snapchat Snapchat ใช่ใช่ใช่
ใช่เห็นปะคนไทยไม่ได้เล่น Snapchat อ่า
ยังไม่ค่อยมีนะอ่า Snapchat แล้วก็คนที่นี่
ใช่และที่นี่เราก็ไม่ใช้ไม่ใช้ ไลน์ เนาะเราใช้ WhatsApp
ไม่ใช้ไลน์แล้วก็บางคนก็ไม่ใช่ไม่ใช้ Facebook ด้วย
ใช่ไม่มี Facebook
เขาไม่ Facebook อ่า
สังเกตได้คน local ไม่ค่อยมี Facebook ใช่
ไม่ค่อยมีใช่ครับใช่ใช่
แต่เขาเล่น YouTube นะ YouTube ยังดูอยู่
อ่าอ่าอ่า
ถ้าใครจะมาดูไบ ถ้าจะมาทัวร์กับพี่ครีมก็ติดต่อมาได้นะคะ
อืม
แล้วก็ใครที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วก็มากินร้านอาหารคุณชายได้
ครับ ยินดีครับ
เพราะว่าทัวร์พี่ครีมพี่ครีมก็ดิวอาหารของคุณชายเข้าไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ยินดีต้อนรับเสมอ ครับผม
โอเค ยังไงก็ถ้านึกถึงดูไบนึกถึง Emirates ยังไงก็เปิดช่อง flywithcream ได้เลยนะคะ มีทั้งสาระ แอร์โฮสเตส สาระการบิน Inspiration เรื่องเล่าเกี่ยวกับดูไบ Emirates แล้วก็ชีวิตคนไทยใน Emirates ด้วยค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะดีนฝากร้านไหมคะ
ก็ฝากติดตาม อินสตาแกรมร้านด้วยครับคุณชาย .thaifood แล้วก็ทาง Facebook ครับคุณชายไทยรีสอร์ทครับผม
ค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
ใครอยากแบบ request เรื่องอะไร ก็บอกพี่ครีมได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาอัสสลามะชุกรัน
ชุครัน